แต่ว่าตัวนี้มันมันให้เลือกไงนะครับ ตอนสร้าง สวัสดีเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับผม FREEDOM ZONE อยู่กับเกมอ่า Ragnarok Online นะครับผมเรามาดูวิธีการแล้วก็แนวทางในการอัพ สเตตัสของอาชีพนักดาบนะครับ ตอนนี้ว่าเราจะอัพกันยังไงนะครับผมเรามาสร้างตัวกันเลยก็แล้วกันนะครับผมด้วยความรวดเร็วอ่ะอยากเล่นแล้วนะครับ อยากเล่นแล้วรีบเลยนะครับ นักดาบก็คือมี สอง สายเนาะสองสายที่ผมชอบเล่นก็คือจะมีสายวิทย์กับสาย เอ จี ไอ ก็คือเน้นแบบว่าอ่าถึกอะครับเลือดเยอะเลือดเยอะป้องกันสูงนะครับเนี่ยครับพลังชีวิตก็คือวิทย์นะครับเลื่อนมาแล้วก็ strength เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ มาด้านนี้ก็ได้ครับมาด้านนี้ เอ จี ไอ เนาะอันนี้เป็นสายวิทย์ก่อนนะครับสายวิทย์นะครับก็คือเน้นถึกครับโดน monster ตีแล้วก็เราก็จะไม่เจ็บหนักเนาะเราจะไม่เจ็บหนักเออ เออเราเลือดเยอะด้วยนะครับผมตรงนี้ผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดีวะนะ ตั้งชื่อว่าฟันดะก็แล้วกันนะครับฟันแม่งหมดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับนักดาบเออฟันหมดทุกสิ่งทุกอย่างฟันดะเลยนะฮะก็เนี่ยครับสายวิทย์เนาะ ทรงผมยอดฮิตนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับตอนนี้ นักดาบผมผมชอบใช้ทรงนี้ฮะ อ่านักดาบผมชอบชอบใช้ทรงนี้นะครับเนี่ย เหมือน เหมือนพระเอกหนังจีนนะเหมือนพระเอกหนังจีนเลยทีเดียวนะฮะ ก็นักดาบก็เอาผมสีขาวไหมผมสีขาวไหมนะครับแล้วก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็เลือกเลยนะครับผมส่วนถ้าอีกสายหนึ่งก็คือสาย เอ จี ไอ นะครับสาย เอ จี ไอ ก็คือเราไม่ต้องอัพวิทนะครับถ้าอัพวิทแล้วจะอ่อนนะครับ อ่า สำหรับสายวิทเนาะสำหรับสายวิทเราก็ค่อยเข้าตัวละครเวลาอัพเลเวลครับเราค่อยมาอัพ dex ครับวิท dex เราเราจะได้ไปพร้อมกันนะครับผมแต่ว่าตัวนี้มันมันให้เลือกไงนะครับตอนสร้างตัวละครมันต้องให้เลือกเนี่ยสร้างแบบนี้ก็ได้ครับสร้างแบบนี้เนาะ อ่า สร้างแบบนี้ก็ได้ สำหรับสาย เอ จี ไอ ก็สร้างเหมือนโจรนะครับ สร้างเหมือนโจรเลยนะครับผมก็มี strength strength คือค่าการตีแรงครับฟันแรงนะครับแล้วก็ เอ จี นะครับ เอ จี ก็คือ เอ จี ไอ ความว่องไวในการหลบหลีกนะครับตัวนี้ อ่า เราก็คือสำคัญมากๆเลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็อัปเดตด้วยไม่งั้นตีมอนไม่ถูกนะฮะก็ตัวนี้นะครับ อ่าเราเลือกทรงผมเลือกอะไรดูตั้งชื่อนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมอ่าสร้างตัวให้ถูกนะครับจะได้ เล่นกันได้อย่างอ่าถูกต้องนะครับผมตัวละครจะได้แบบว่าไม่อ่อนไม่อ่อนนะฮะครับถ้าสร้างตัวผิดนะครับมันก็อ่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู กันในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าห้อง training กันนะครับไปรับเลสไปรับใบวาร์ปกันนะครับว่าทำยังไงนะครับผม อ่าถึงจะได้ใบวาร์ปนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ